มงคลสูตร ตอนที่ 98
วันนี้จะได้พูดถึงมงคลในข้อที่ว่าการเห็นอริยสัจเป็นมงคลอันสูงสุดต่อจากครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วได้พูดถึงเรื่องของการเห็นอริยสัจเป็นการเห็นชอบ คือเป็นสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิกับปัญญาเป็นอย่างเดียวกัน สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบนั้นคือเห็นในทุกข์ในเหตุเกิดแห่งทุกข์ ในความดับทุกข์ และข้อปฏิบัติถึงความดับทุกข์ ได้แก่เห็นของจริงอันประเสริฐ4ประการ คือเห็นในขณะนี้ รู้ในขณะนี้ เข้าใจในขณะนี้ว่า ทั้งทุกข์คือเกิดแก่เจ็บตายนั้นเกิดที่ตัวของเรา ไม่รู้ว่าการเกิดแก่เจ็บตายนั้นเกิดขึ้นที่ตัวของเราขณะนี้ จึงเป็นเหตุแห่งทุกข์ ทำให้เกิดความติดข้องต้องการอยากได้ในอารมณ์ที่ปรากฏ ซึ่งเป็นอารมณ์ที่น่ายินดี เรียกว่าอิทธารมณ์ การดับทุกข์นั้นก็คือดับความไม่รู้ ส่วนมรรคคือข้อปฏิบัติถึงความดับทุกข์นั้น คือรู้ว่าขณะนี้เดี๋ยวนี้ที่ตัวของเราเกิดดับอยู่ตลอดเวลา ทั้งเห็นทั้งได้ยินทั้งได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสนึกคิด แต่ละขณะนั้นถ้าไม่รู้ว่า เกิดดับก็ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เราได้เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสนึกคิด ว่าเป็นเราได้เห็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด ความไม่รู้นั่นแหละ เป็นเหตุทำให้ทำทั้งกุศลและอกุศล ซึ่งเป็นผลทำให้เกิดแก่เจ็บตายไม่มีที่สิ้นสุด จะดับการเกิดแก่เจ็บตายคือดับทุกข์นั้นก็คือ ดับความไม่รู้นั้น ทางดับความไม่รู้นั้นก็คือ รู้ในขณะนี้ว่าแต่ละอย่างเกิดดับ แปรเปลี่ยนว่างเปล่า เป็นอนัตตา ในความเกิดดับว่างเปล่าเป็นอนัตตานั้น ไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีตัวตน ไม่มีใครๆทั้งสิ้นเลยในนั้น เพราะเกิดแล้วดับแล้ว สิ่งที่เกิดแล้วดับแล้วแปรเปลี่ยนไปแล้ว สิ่งที่แปรเปลี่ยนไปแล้วเกิดดับแล้ว ก็ไม่กลับมาอีก จึงไม่มีใครในการเกิดดับนั้นเลย นี่คือทางดับทุกข์หรือท่านเรียกว่ามรรค เป็นสัมมาทิฏฐิ เป็นความเห็นชอบหรือความเห็นที่ถูกต้องหรือเป็นปัญญาที่เกิดขึ้นรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงแต่ละขณะ คราวนี้พูดถึงเรื่องของมรรคคือสัมมาทิฏฐินี้ เราแปลกันว่าเป็นความเห็นชอบ คือเห็นในอะไร ก็เห็นในการเกิดดับ ที่เรียกว่าทุกข์ ในการเกิดดับนั้น ถ้าเห็นชอบหรือเข้าใจอย่างถูกต้องที่เรียกว่าเป็นปัญญาเจตสิกเกิดขึ้นนั้น ก็ได้ชื่อว่าเห็นทั้งทุกข์คือการเกิดดับได้ชื่อว่าเห็นทั้งเหตุแห่งทุกข์ คือความไม่รู้ ได้ชื่อว่าดับทุกข์คือดับความไม่รู้ เพราะปัญญาเกิดขึ้นนั้นก็ขจัดความไม่รู้คืออวิชชานั้นหมดไปได้ตามลำดับตามกำลังของปัญญา อันนี้เป็นเรื่องของสัมมาทิฏฐิ คือเห็นในอริยสัจสี่นั่นเอง คือเห็นของจริงคือทุกข์ ว่าเป็นสัจจะในข้อที่หนึ่ง เห็นอย่างไรจึงจะเป็นสัมมาทิฏฐิรู้ชอบเห็นชอบ เห็นว่าทุกข์คือความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย มีและเกิดขึ้นในตัวของเรานี่เอง เกิดมีอยู่ตลอดเวลา เป็นสัจจะคือความจริง ที่ตัวเรา และทุกสรรพสัตว์ที่ต้องมีอย่างนี้แน่นอนซึ่งเป็นผลทำให้ทุกข์เกิด ของจริงหรือสัจจะในข้อที่สองคือสมุทัยเหตุเกิดแห่งทุกข์ ความไม่รู้ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายว่าเป็นทุกข์ คือไม่รู้ว่าความเกิดความแก่ความเจ็บความตายนั้นว่าเกิดดับ ที่ท่านเรียกว่าอวิชชา ซึ่งเป็นต้นเหตุทำให้เกิดทุกข์ อวิชชาความไม่รู้ความจริงนี้คือไม่รู้จริงๆว่า ตัวเราแต่ละขณะนั้นเกิดแก่เจ็บตาย จึงทำให้เกิดความติดข้องต้องการอยากได้ที่ท่านเรียกว่าตัณหา ความอยากความต้องการความติดข้องการยึดถือว่า กายนี้เป็นของของเรากายนี้เป็นเรากายนี้เป็นตัวตนของเรา การยึดถือนั้นท่านเรียกว่า อุปาทาน คือการยึดถืออย่างเหนียวแน่น ว่าเป็นตัวเราจริงๆไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย จริงๆตัณหาเป็นเหตุแห่งทุกข์แต่ว่าตัณหาเกิดขึ้นได้เพราะ มีอวิชชา ถ้าไม่มีอวิชชา ตัณหาก็เกิดไม่ได้ อวิชชาจึงเป็นรากเหง้าของตัณหา รากเหง้าของทุกข์ อันนี้เป็นความจริงเป็นสัจจะในข้อที่สอง ในข้อที่สามคือนิโรธะความดับทุกข์ เป็นความจริง เป็นสัจจะ เป็นของไม่แปรผันได้แก่ปัญญารู้แจ่มแจ้งหรือประจักษ์แจ้งในการเกิดแก่เจ็บตาย ที่เกิดที่มีขึ้นในตัวเราตามความเป็นจริง ความไม่รู้สภาพตามความเป็นจริงคืออวิชชานั้นก็ดับไป เพราะเหตุแห่งทุกข์คืออวิชชาดับ เหตุร่วมคือตัณหาและอุปทานก็ดับไปความดับแห่งตัณหาและอุปทานคือการยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของของเราเป็นเราเป็นตัวตนของเรานั้น ก็มาจากอวิชชา การดับอวิชชาด้วยปัญญา ท่านเรียกว่านิโรธ หรือนิโรธะ ความดับทุกข์ อันนี้ก็เป็นความจริงหรือเป็นสัจจะในข้อที่สาม มรรคคือทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ เป็นของจริงเป็นความจริงเป็นสัจจะในข้อที่สี่ ปัญญาที่รู้ทุกข์รู้เหตุเกิดทุกข์รู้ความดับแห่งทุกข์ อันนี้เป็นมรรค คือปัญญา ปัญญาเกิดขึ้นรู้ทุกข์ตามความเป็นจริงปัญญาเกิดขึ้นรู้เหตุแห่งทุกข์ตามความเป็นจริงปัญญาเกิดขึ้นรู้ความดับแห่งทุกข์หรือนิโรธะตามความเป็นจริง ปัญญารู้เห็นตามความเป็นจริงทำกิจของปัญญาขจัดความไม่รู้คือตัวอวิชชาให้หมดไป เหมือนแสงสว่างของพระอาทิตย์เกิดขึ้นความมืดก็หมดไปหายไป ไม่มีใครต้องทำอะไรหรือใช้วิธีหรือทำวิธีหรือปฏิบัติอะไรอีก กิจของปัญญาก็ทำหน้าที่ของปัญญากิจของแสงสว่างคือปัญญานั้นก็ขจัดความมืดให้หมดไป ปัญญารู้ประจักษ์แจ้งในทุกข์ในเหตุแห่งทุกข์ในความดับทุกข์นี้เรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ ซึ่งสัมมาทิฏฐินั้นเป็นปัญญาที่เกิดขึ้นแทงตลอดในอริยสัจสี่ที่เรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ ในสัมมาทิฏฐิ หรือปัญญาเจตสิกที่เกิดขึ้นนั้น ทั้งสองคำนี้เป็นสภาพธรรมอันเดียวกันเป็นสภาพธรรมที่ขจัดอวิชชาความมืดบอดให้หมดไปจากจิต อริยสัจสี่ที่ท่านแสดงในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั้น ท่านจัดเป็นปริวัติสาม คำว่าปริวัติแปลว่าหมุนรอบ หรือรู้รอบ สามรอบในแต่ละสัจจะในแต่ละความจริงแต่ละอย่างคือ ในทุกข์ก็เป็นสามรอบ ในเหตุแห่งทุกข์ก็เป็นสามรอบในความดับแห่งทุกข์ก็เป็นสามรอบ ในมรรคข้อปฏิบัติถึงความดับทุกข์ก็เป็นสามรอบ รวมแล้ว ปริวัติในอริยสัจสี่อย่างละสามรอบ ท่านจึงเรียกว่ามีอาการ12และท่านเรียกว่าเป็นธรรมจักร เพราะการหมุนรอบแห่งธรรมหรือการหมุนรอบแห่งความจริง การหมุนรอบแห่งอริยสัจ ปริวัติสามก็คือสัจจญาณ กิจญาณ กตญาณ สัจจญาณปัญญารู้ว่าอริยสัจสี่เป็นความจริง เป็นของแท้เป็นของไม่แปรผันก็คือ ทุกข์เป็นของจริงอย่างหนึ่ง เหตุแห่งทุกข์เป็นของจริงอย่างหนึ่ง ความดับทุกข์เป็นของจริงอย่างหนึ่ง มรรคคือปัญญาทางดับทุกข์นั้นเป็นของจริงอย่างหนึ่ง คือสัจจญาณในทุกข์ในสมุทัยในนิโรธในมรรคนั่นเอง กิจญาณคือปัญญารู้กิจควรทำในอริยสัจสี่ คือทุกข์เป็นของควรกำหนดรู้ เหตุแห่งทุกข์คือสมุทัยนั้นเป็นของควรละ นิโรธะ การดับทุกข์นั้นเป็นของควรทำให้แจ้ง มรรคปัญญาหรือความเห็นชอบเป็นของควรทำให้เกิดให้มี อันนี้เป็นกิจญาณ ปัญญารู้ว่าเป็นสิ่งที่ควรเข้าใจในทุกข์ในสมุทัยในนิโรธในมรรค กตญาณปัญญารู้ว่ากระทำกิจเหล่านั้นเสร็จแล้ว คือทุกข์ได้กำหนดรู้แล้ว สมุทัยเหตุเกิดทุกข์คืออวิชชานั้นละได้แล้ว นิโรธะการดับทุกข์ทำให้แจ้งแล้ว มรรคคือปัญญาหรือสัมมาทิฏฐินั้นทำให้เกิดให้มีแล้ว กตญาณในทุกข์ ในสมุทัยในนิโรธในมรรคอาการ12คือการหมุนรอบอย่างละ3รอบในอริยสัจสี่นั้น เป็นการหมุนรอบแห่งธรรมเป็นการรอบรู้แห่งธรรม รู้อย่างไรจึงเป็นการรู้ที่เป็นสัมมาทิฏฐิรู้ในอริยสัจสี่ คือรู้กายของเรานี้ว่า ไม่ใช่กายของเราเป็นธรรมะ รู้กายที่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเรานี้ว่าไม่ได้เป็นกายของเรา รู้กายที่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวตนของเรานี้ว่าไม่ใช่กายที่เป็นตัวตนของเรา และก็ไม่ใช่ของของสัตว์ของบุคคลหรือไม่ได้เป็นตัวตนของใครทั้งสิ้น เป็นสภาวธรรม คือความจริงอันหนึ่งซึ่งเป็นเช่นนี้ การรู้การเห็นอย่างแจ่มแจ้งอย่างนี้นั้นได้ชื่อว่าเป็นการแทงตลอดอริยสัจ คือความจริงอันประเสริฐ การรู้การเห็นอย่างนี้เป็นผลทำให้ปุถุชนถึงความเป็นพระอริยบุคคล การรู้การเห็นความจริงอันประเสริฐนี้เป็นเหตุทำให้พระโพธิสัตว์สำเร็จความเป็นพระพุทธเจ้า การรู้การเห็นอริยสัจตามความเป็นจริงอย่างนี้ ทำให้พระสาวกซึ่งเป็นปุถุชนอยู่เป็นพระอริยสาวกได้ตามลำดับ พระปัญญาที่ทรงพิจารณาเห็นอริยสัจสี่ สัจจะละสามรอบเป็น12คือสัจจญาณรู้ว่าอริยสัจสี่มีจริง ทุกข์มีจริง สมุทัยเหตุเกิดแห่งทุกข์มีจริง ความดับทุกข์มีจริงข้อปฏิบัติถึงความดับทุกข์มีจริง จิตญาณญาณรู้ว่าทุกขอริยสัจควรกำหนดรู้ สมุทัยสัจเหตุแห่งทุกข์ควรละ นิโรธอริยสัจควรทำให้แจ้ง มรรคสัจควรทำให้เกิดให้มีขึ้น กัตญาณทุกขอริยสัจ ได้กำหนดรู้แล้ว ทุกขสมุทัยสัจคือเหตุแห่งทุกข์นั้นละได้แล้ว นิโรธะการดับทุกข์ได้ทำให้แจ้งแล้ว ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาข้อปฏิบัติที่ทำให้ถึงความดับทุกข์คือปัญญานั้นได้เจริญแล้วการวนรอบประดุจกงล้อคืออริยสัจสี่ที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงพิจารณาเห็นอย่างแจ่มแจ้งตามลำดับ12รอบ ทรงประกาศความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะพยานอย่างรู้แทงตลอดในอริยสัจสี่ โดยการวนรอบสามในสัจจะทั้งสี่ มีอาการ12นี้ เรียกว่าธรรมจักร เป็นการแสดงการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สัมมาทิฏฐิ คือความเห็นชอบหรือปัญญาที่เกิดขึ้นจากการเห็นอริยสัจสี่ นี่เป็นทางอันประเสริฐอันสูงสุดที่ขจัดอวิชชาคือความไม่รู้ให้หมดไปจากจิต นี่เป็นทางตรงสู่ความดับทุกข์ทั้งปวง ในการเห็นอริยสัจหรือเห็นชอบในอริยสัจ หรือปัญญาเกิดขึ้นรู้ตามความเป็นจริงนั้น เป็นจุดมุ่งหมาย เป็นเป้าหมายอันสูงสุดของคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมที่พระพุทธองค์ทรงแสดงทั้งหมดนั้นรวมลงอยู่ที่ปัญญา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสรู้ถึงความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพระอรหันต์ผู้ไกลจากกิเลส หมดสิ้นอาสวะทั้งปวงนั้นก็เพราะพระองค์ทรงเห็นอริยสัจสี่ตามความเป็นจริง พระอริยสาวกของพระพุทธเจ้านั้นแทงตลอดคือเห็นอย่างแจ่มแจ้งในอริยสัจสี่ จากความเป็นปุถุชนก็ถึงความเป็นพระอริยบุคคลได้ตามลำดับ หากไม่เห็นอริยสัจสี่แล้วก็ไม่สามารถที่จะบรรลุความเป็นพระอริยบุคคลได้ ฉะนั้น การเห็นอริยสัจสี่หรือการพิจารณาแต่ละขณะให้เข้าใจในความเป็นอริยสัจสี่ ให้เข้าใจในสิ่งที่ปรากฏ แม้สิ่งที่ปรากฏทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ แม้จิตรู้สิ่งที่ปรากฏทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจก็เกิดดับ ในความเกิดดับนั้นไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีตัวตนใดๆเลย ถ้าเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งอย่างนี้ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้พิจารณาในอริยสัจ คือความจริงอันประเสริฐความจริงอันสูงสุด ได้ชื่อว่าเป็นความเห็นชอบคือความเห็นที่ถูกต้อง ชื่อว่าปัญญาประจักษ์แจ้งในทุกข์เห็นชอบหรือเข้าใจอย่าง
แจ่มแจ้ง
ในเหตุแห่งทุกข์ ปัญญาประจักษ์ในเหตุแห่งทุกข์เมื่อปัญญาประจักษ์แจ้งในทุกข์ในเหตุแห่งทุกข์ที่เรียกว่าสมุทัย ก็ชื่อว่าปัญญาคือสัมมาทิฏฐินั้นปฏิบัติ
กิจ
ทำหน้าที่ขจัดอวิชชา ขจัดตัณหา คือความติดข้องต้องการ และขจัดอุปทานคือการยึดมั่นถือมั่นในกายนี้ว่าเป็นของของเรา เป็นของของคนโน้นคนนี้ เป็นสัตว์เป็นบุคคล กายนี้เป็นเรา เป็นบุคคลนั้นคนนี้เป็นสัตว์เป็นบุคคล กายนี้เป็นตัวตนของเราเป็นของสัตว์ของบุคคล คือขจัดอวิชชาขจัดตัณหาขจัดอุปทาน เป็นนิโรธะคือความดับทุกข์คือดับความไม่รู้ทันทีเช่นกัน ที่พระพุทธเจ้าทรงประทานพระธรรมเทศนาที่เรียกว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั้น พระองค์ก็ทรงแสดงมรรคคือปัญญารู้ในอริยสัจสี่ตามความเป็นจริง สรุปลงในปัญญาประจักษ์แจ้งคือความเห็นอย่างถูกต้องอย่างเดียวเท่านั้น เมื่อเห็นอริยสัจสี่ตามความเป็นจริงตามที่กล่าวมาแล้วนั้นเกิดขึ้นก็ดับอวิชชาดับตัณหาดับอุปทาน เมื่อดับได้แล้วก็ถึงความหลุดพ้นจากอาสวะทั้งปวง ทำให้พระองค์สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า ทำให้พระสาวกคือท่านอัญญาโกณฑัญญะสำเร็จเป็นพระโสดาบันพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงประกาศความเป็นพระอรหันต์ ประกาศความเป็นพระสัพพัญญูก็เพราะทรงเห็นอริยสัจสี่ตามความเป็นจริงเพราะความเห็นชอบที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ปัญญาชอบได้เกิดขึ้นแล้วแก่พระองค์
ได้ส่ง
ปฏิญญาความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะทรงตรัสรู้เห็นอริยสัจสี่ ปัญจวัคคีย์เมื่อฟังอนัตตลักขณสูตรคือความเป็นอนัตตาของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดงว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เป็นของหยาบก็ดีละเอียดก็ดี ที่ไกลก็ดีที่ใกล้ก็ดีที่เป็นภายในก็ดีที่เป็นภายนอกก็ดี ที่เป็นอดีตก็ดีที่เป็น อนาคตก็ดี ไม่ใช่ของของเราไม่ได้เป็นเราไม่ได้เป็นตัวตนของเรา ก็คือพระองค์ทรงแสดงอริยสัจสี่นั่นเอง ด้วยขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั้นเมื่อย่อลงก็เป็นนามกับรูป เมื่อพิจารณานามกับรูปเข้าใจตามความเป็นจริงว่าเกิดดับแปรเปลี่ยนว่างเปล่าเป็นอนัตตาไม่ใช่ของของเราไม่ได้เป็นเราไม่ได้เป็นตัวตนของเรา ท่านพิจารณาตามพระธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดง จิตของท่านปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็หลุดพ้นจากอาสวะทั้งปวง เพราะการไม่ยึดมั่นถือมั่น คือปัญญาเกิดขึ้นขจัดอวิชชาท่านถึงความเป็นพระอรหันต์ เพราะท่านได้รู้แจ้งในอริยสัจสี่ ฉะนั้น การเห็นในอริยสัจสี่ตามความเป็นจริง จึงได้ชื่อว่าเป็นมงคลอันสูงสุดเพราะทำให้ผู้ที่เห็นอริยสัจสี่นั้นไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย ทำให้ผู้ที่เห็นอริยสัจสี่ตามความเป็นจริงนั้นดับทุกข์ทั้งปวง ดับอาสวะกิเลสทั้งปวงได้ ตามที่กล่าวมาแล้ว